สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูออนอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแพรวค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยฤดูหรรษา เรื่องฤดูฝนกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อยมาก เด็กๆก็รักษาสุขภาพ เมื่อเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะกางร่ม หรือใส่เสื้อกันฝนนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเปียกและไม่สบายนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะมาเรียนคำคล้องจอง เรื่องฝนตกพรำพรำค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาว่าตามครูพร้อมๆกันนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง พอเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที เด็กๆว่าตามอีกครั้งนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง พอเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที เด็กๆนะคะ ว่าพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเนื้อหาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะว่า ฤดูฝนของเรานั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนไหน ฤดูฝนในประเทศไทยนั้นจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปี ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม รวมระยะเวลาประมาณ 5 เดือนครึ่ง ในช่วงฤดูฝนนี้ ประเทศของเราจะได้รับอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้ หรือลมที่พัดจากฝั่งทะเลอันดามัน เข้ามายังพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เวลาฝนตก เด็กๆ ควรตากฝนได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เวลาฝนตก เด็กๆ ไม่ควรที่จะตากฝนนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆ ไม่สบายได้ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ครูแพรวอยากให้เด็กๆ วาดรูปร่มตามจินตนาการมาอวดคุณครู และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย